สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องทุกคนครับ ชาว YouTube ต่อจากคลิปที่ รถบรรทุกคว่ำนะครับรถพ่วงที่ผมลงคลิปให้ดูที่อำเภอวังสามหมอ แล้วก็ลงพลาสติกเสร็จผมก็มาลงคลิปรถ พลิกคว่ำนะครับ ทีนี้ขากลับผมก็จะซื้อของกลับไปด้วยครับไปทางผ่านพอดีครับ นี่ครับของที่ผมซื้อก็มีกล่อง ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู กับ นี่ครับ เครื่องของคอมพิวเตอร์ครับชุดคอมพิวเตอร์ นี่ครับ แล้วก็มีจอ จอคอมพิวเตอร์ นี่ครับ แล้วก็บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ นะครับ
ได้ที่สุด
ใช่ละอุ้มเอามาแล้วบ่ช่วงนี้
เอามาแล้ว
ว่านี่ครับ
อันนี้เนี่ยก็ตีเป็น
ฮะ เดี๋ยว
เป็นชุดใดนี่
นี่ตัวน้อยน่ะ
นี่เป็นทีวี
มาที่ยังในจอคอมเนี่ย
จอเล็ก ฮะว่าที่เป็นจอสิบสี่นิ้วละ
จอคอม เออบ่เออการทางมัน
เออจอกลางสิบสี่นิ้ว
มันได้อยู่สี่ชุดนี่
อันนี้เป็นโทรทัศน์รุ่นเก่านะครับนี่ครับ
ตัวนี้ชุดที่หานี่บ่ได้ป่ะ
ฮะ ตัวนี้บ่
เออ ให้เป็นชุดบ่
มันใส่เป็นชุดบ่
เออเร็วสุดเราก็ได้
ก็ได้
อันนี้
จะดึงมา
ซื้อเป็นชุดนะครับซื้อเป็นตัวครับไม่ได้ชั่งกิโลนะครับนี่ครับ ผมเอาเป็นชุดเลยนะครับ ใครจะขายก็ติดต่อสอบถามผมได้นะครับทางหลังบ้าน YouTube นะครับคอมเมนต์มาถามผมได้นะครับ นี่ครับ
ตั้งเขาใส่ระยะ
ผมไปรับซื้อถึงที่นะครับถ้าไม่ไกลนะครับสอบถามผมได้ว่าชุดเท่าไหร่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ครับ แล้วก็เป็นมีซีดีนะครับ อันนี้นะครับอันนี้ผมซื้อเป็นกิโลนะครับกิโลก็ประมาณกิโลละ แพงนะครับ นี่ครับแล้วก็ใครมี ตัวนี้นะครับผมรับซื้อนะครับนี่ครับ เดี๋ยวนับซีดีเลย เทป เพราะว่าเล็กหลาย
เดี๋ยวอันอันอันนี้อันแต่ แต่ตู้มันนี่ได้ยังไงนะ เออ
นะครับถ้าใครมีนะครับ
แต่ตู้มันให้ตัวอะไร
ขายสั่งขายผมได้ครับผมซื้อ
ตัวละร้อยได้บ่
ฮาร์ดดิสก์ เป็นฮาร์ดดิสก์กล่องคอมพิวเตอร์นะครับ
เอาไป
นี่ครับ แล้วก็มีกล่อง power นะครับ กล่อง power ก็มีนะครับถ้าใครอยาก ขายให้ผม ซื้อได้ครับสั่ง
ไอ้สตาร์ตัวใหญ่ตัว
บอกผมมาได้ครับ นี่ครับ
เครื่องไอ้เครื่องนั่น
แล้วก็มี
บ่
บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ร้อย
ที่ผม รับซื้อนะครับ บอร์ดอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้ครับ
นี่ยัง
บอร์ดรวม
มึงบ่ล่างไปล่างพวก
เอาขึ้นเลย
ติดต่อได้ครับ
จักบาทก็จะว่านี่
โลยี่สิบ
โลละเศร้าบ่
ยี่สิบบาทเออเอาสั่งก่อนเอา
ตัวนั้นดิ
ตัวนั้นโลสิบห้าบาท
อันนี้เป็นบอร์ดบ่
เออ
อืม
เออ
บอดมัน
เอาเก้ากิโลเอาลงก่อนเดี๋ยวสั่งทีละอันเอาลงก่อน
แม่นอยู่บ่ตรงอยู่บ่ทางเจ้าน่ะ
อืม เออเออเออตรงอยู่
บ่มีหูโอ้บ่มีหูสั่น
เก้าเอาตัวนี้
แล้วแต่สิเบิ่งรถนั่นน่ะ
ว้า
นี่บ่มีหูก็จะไปตอบผิดนี่
อันนี้กิโลละสิบห้า
อืม
สิบหก ตัวนี้
เอารถรถจักรยานหรอก
อันนี้ผมซื้อกิโลละสิบสองบาทนะครับ นี่ครับ
เอาไปเสตีนกัน
ไม่ใช่ตีเจ้าของ
เย็บสิเด้อ
อู้
บ่แล้วแต่ตีนเจ้าของ
วันอันโทรทัศน์อันจออันยิบเก้านิ้วงุ่มใส่เล็บข่อยเน่าเป็นอาทิตย์
สิไปซูนในไผบัดนี้เฮาน่ะ
โบ
ข่อยเคยแล้วเทื่อนึงจนว่าตีนข่อยนี่ลอกออก
อ้าว กี่กิโล
เป็นหนองอยู่ตั้งเป็นเดือน
เอา
สิบเออสิบสิบหกเครื่อง
สิบหก
เออสิบเจ็ดลงไป
ฮะ
สิบเจ็ดเข้าไป
เออสิบเจ็ดนะเออสิบเจ็ดเออเดือนไหนสิบเจ็ด
อันนี้สิบสองบาท
สิบสองบาท
สิบสองบาทต่อโล
เออ
อ่าทำนั่นรับอ่ะเนี่ยเอาขึ้นของมาเนี่ย
เอาขึ้นของ อย่าลืมกด แชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ